ากลสมัครเล่น กีฬานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ 45 สีสวาดเกมส์ ลำดับ ที่ 5 คู่ที่ 16 รุ่นไลท์เวทชายน้ำหนักไม่เกิน 60 กิโลกรัม
ผู้ชี้ขาดกิรติกามลำ ผู้ตัดสินที่1นิพนธ์งามยิ่งยวดผู้ตัดสินที่2ธนงศักดิ์ทองศรีสุขผู้ตัดสินที่3ชัชวาลชัยสุขผู้ตัดสินที่4ยอดพยัคฆ์คณาวินอาสนาทิพย์และผู้ตัดสินที่5เจษฎาพงษ์เชิงชุมพิทักษ์
นักกีฬาผู้เข้าแข่งขันมุมแดง วีรพลสายเรือนมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด มุมน้ำเงินพัชนะศรีสาวแห มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ชนะเลิศกับทวีชัยหมื่นแสนสกลนครที่ไปรออยู่แล้วนะครับ ยกที่หนึ่ง
ผลการแข่งขัน ผู้ชนะ แดง นายวิรพลสายเดือนจากมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด
เป็นนั้นว่าในรอบชิงชนะเลิศเป็นการพบกันระหว่างทวีชัยกับวีรพลนะครับ ราชสกลนครพบร้อยเอ็ด ท่านดร.ศิรยุทธ์เนี่ยเวลามวย จะชนะเสียงดังครับ เวลามวยรู้ว่าจะแพ้